สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวันกอกกจะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับนางจ่อยนะครับ นางจ่อยเพิ่งก็ฝันอีกแล้วนะครับฝันว่า ได้ช้างห้าตัวนะครับ วิ่งหนีสามตัวจับได้สองตัวนะครับ งวดวันที่สิบหก กรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อที่ตีเป็นเลขตัวใดกันตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมไม่ได้ไปนำ ผมมาจัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ เพื่อเสมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ซีแฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้องจอยหน้าจอยน้องแทนนะคะ หน้าจอยฟันแล้วฟันดีคักดีแน่ จะเป็นโตได้ไปชมน้ำกันเลยค่ะ คุณ เอฟ ซี ในเร็ว
คุณ เอฟ ซี ขอบคุณครับ
<laughs> เฮ้ยออกเล่าเสือเลยหาศูนย์นะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เอฟ ซี
จอยนะจอยมื้อนี้บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าบ่
เอาไปเกี่ยวมาแล้วค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนกับมาเมิดบ่รู้สิสัมผัสแล้วบ่ได้ <laughs> เปล่าน้ำได้ยินนะว่านะจอยฝันแล้วก็เลยแล่น เมื่อนั้นมาสัมภาษณ์อันน้องแท่นไปซื้อสารกับปูขาวเนาะ
ค่ะ
หาศูนย์ได้เนาะ
แม่นค่ะ
หาศูนย์หางเดียว เอฟ ซี เพิ่นไปซื้ออันไปประเทศลาว
ค่ะ
เพิ่นโชคดีเพิ่นก็โอนเงินมาให้บางคนเพิ่นก็โชคดีตั้งแต่สามศูนย์พุ่นละ
ค่ะ
ก็เลยเอามามอบน้ำกันนะคะ เพราะว่าบ่อยากถือไว้เพื่อหน้าจอยอยากใช้นะคะก็มีอยู่ ประมาณห้าหกท่านนะคะ คุณสมจิต กรุงเทพห้าร้อยนะคะ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามสองร้อยนะคะ คุณลา พิก ลาพิกหรือลาพิษนะคะห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็ป้า เอ่อ F ไม่ใช่ป้านะคะ เอฟ ซี บ้านขวางนะคะ สองร้อยบาท คุณอ้อมใจ สามร้อย คุณสมพรสามร้อยนะคะ รวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งมวล สองพันบาทนะคะ ถ้าอ่านไล่ซื้อผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
มาเอาตังค์ก่อนนะ
อ่ะ มาจอยไม่ต้องให้เพิ่นจับก็ได้
นี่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 
มาขอบคุณ เอฟ ซี นะลูกมา
ขอบคุณครับเร็ว
เพิ่นว่าบ่ต้องให้อันให้อาจารย์จับดอกมันจะบ่แม่น
นี่
จับตาแม่ก็พอแล้วมาขอบคุณ เอฟ ซี นะลูกมาแล้วน้องแทน
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน
แม่นแต่ว่าไปออกประเทศลาวแม่หาศูนย์ผู้เพิ่นอันนั้นเพิ่นก็โชคดีอยู่ว่าโอ้ยแต่ว่าอัน หลังจากคอยสัมภาษณ์มาแล้วน้องแท่นได้ไปหาปู่พญานาคบ่
บ่ทันได้ไปค่ะไกลฮอดมือพุ่นล่ะจั่งสิไป
บ่ บ่ทันได้แอวไปหาปู่ขาวปู่พญานาคอีกแม่นบ่
แม่นค่ะ
คือได้ยินข่าวว่าเจ้าฝันเจ้าฝันยังไงจอย
เอออันฝัน
ฝันมื้อใด
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
เอา ฝันรู้ว่าข่อยสิมาเนาะเจ้าฝันรัดแล้วฝันว่าจังใด
ฝันว่ามีคนเอาช้างมาให้หาตัว
อ้าว งวดว่าหันสร้างกับควาย เลขออก แปดเก้า งวดนี้สร้างหาโต มีมีควายนำบ่
แม่นค่ะ บ่ค่ะมีมีมีแต่ช้างหาตัวบัดนี้ช้างหาตัวแล้วแม่นบ่ จับได้สองตัวสามตัวนั้นแล่นเข้าในป่า
อ้าว น้องแทนน้องแทนกล่องย้ายลูก
สามตัวนั้นแล่นเข้าในป่าได้สองตัว
ตีว่าจังได
จับเสียกได้สองตัวสามตัวนั้นแล่นเข้าในป่ายังวะ
สรุปว่าเจ้าได้สร้างสองตัว
แม่นได้สร้างสองตัวมา
เอาว่าแม่นเจ้าฝันลัดที่ข่อยจะเอาเงินมาให้เจ้าสองพันมื้อนี้สองพันนี่มอบไปว่างันไม่ได้สร้างสองตัวอืมคือฝันแม่นแท้ตีว่าจังใดบัดนี้นะจอยฝนกำลังมา
ก็สิซื้อ ก็สิเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองไปจั่งซี้แหละ
อันละหาโตบ่ไรบ่ บ่ได้เป็นเก้าหาบ่ที่แรกแรกเอามาให้หาโต
ห้าตัว
เป็นเก้าหาบ่ แล้ววันนี้จับได้สองโต
นะ แม่น หรือมันสิเป็นเก้าห้าสองไปซะ
บ่ อืมเอาเอาเอาแน่ๆเจ้าตีเป็นโตได้
เป็นตีสามตัวได้ก็เป็นสร้างก็เป็นเก้าจับได้สองแม่นบ่
จ้า
ก็ จับได้สองตัวก็ตีเป็นสองซะ
เออ
บัดนี้สร้างมาที่แรกก็ตีเป็นห้าซะ
ก็เป็นเก้าสองหาบ่
แม่นค่ะ
เอา อยู่ในนี่แล้วเนาะ
ค่ะ
ให้เพิ่นสลับเอาเนาะ
มันสลับเอา
เก้าสองห้า บัดนี้ตัดเด้ ตัดเป็นเก้าสองเก้าห้าสองห้านี่บ่น่าจอย
แม่นค่ะ ค่ะ
เก้าสอง เก้าห้า สองห้า ส่วนตัวเจ้ามากเจ้ามากตัวได้นะจอยผลมาแล้วพี่น้อง
มักเก้าห้า
มาเก้าห้าโอ้ยซื้อได้บ่เลยเก้าห้าดังดัง อืมสร้างหาโตเอามาใหายขอกะตีเก้าหาเด้แต่ว่ามันเป็นหยังคือแลนหนีสามโต
แม่น แม่น มันเป็นหยังคือแล่นหนีสามตัวได้สองตัวสองตัวก็โตบักใหญ่คนนี้มันมันมีเสือกมาให้พร้อมสองตัวนั่น
อืม เจ้าจูงเสือกไปเลยบ่
จูงเสือกเอาเลยสองตัวนั้น
ผูกไว้คือควายนี่บ่
ก็ จูงมาไว้อยู่จูงมาไว้อยู่อันอยู่หน้านี่ล่ะสอง
อ
สืองตัว
ม
แต่ว่าโอ๊ยอยู่เฮียนมันคงสิอยู่บ่ได้เอามาไว้หน้าเลยผูกไว้หน้าเลยวาจั่งซี้ล่ะ
เพิ่นเอามาให้ซื่อๆนี่บ่
แม่น
คนเฒ่าเอามาให้หรือคนหนุ่มเอามาให้ ม่วน
มันบ่มีมันบ่มีผู้ใดเอามาให้มันย่างมาเอง มันย่างมาเองห้าตัว
ข่อยว่าเจ้าสิถืออีกเด้นี่เลขเจ้านี่ต้องถืออีกบ่ถือของแม่ก็ถือของลูกบ่ถือของน้าจอยก็ถือของน้องแทนเพราะว่างวดวังหันเจ้าฝันว่า มีคนเอาช้างมาให้กับควายมาให้เนาะมันออก
แม่น
เอ่อออกแปดเก้าเนาะแต่ว่าเลขน้องแทนกับเขาสามศูนย์ก็เลยได้เงิน
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ
อันก็เลยบาดนี้ก็เลยว่าเอ้า เลขสิบ่เข้าบ่เข้าของแม่เข้าของลูกเนาะงวดนี้เนาะ
อ่าเจ้าได้สองโตอยู่อาจจะ อันนี้ตีเป็นปริศนาเนาะ
แม่น
คิดลึกๆเนาะข่อยคิดว่าเลขเจ้าอาจจะเข้าสองโต
แม่น
สามโตมันแลนหนี
<laughs> สามตัวมันแล่นหนีได้สองตัว
อ้าวพี่น้องน่าจอยฝันหน่อยๆฝันบ่หลายฝันซ้ำนี่บ่
ค่ะ
ฝันว่ามีคนเอาช้างมาให้ห้าโต บ่ได้เอามาให้เดี๋ยวมันมาเอง
บ่ได้เอามาให้มันมาเอง มันย่างมาเองเลยห้าตัวนั่น
สร้างมาหาโตเจ้าจับได้แค่สองโต
แม่นจับได้แค่สองตัวสามตัวมันแล่นเข้าในป่าเลยว่ะ
สามโตแลนเขาในป่าเจ้าก็เลยตีเก้าสองห้า
แม่น
พอวันมาที่แรกหาก็เลยเก้าเอ่อสร้างเป็นเก้าจับได้สองก็ตีเป็นสองหาโต เป็นภาพรวมเนาะเป็นเก้าสองหาตัดหายเก้าสองเก้าหาสองหา ส่วนตัวน้าจอยน้าจอยมัก เอ่อ มักเก้าหาแม่นเนาะ
ค่ะ
เก้าหาสิซื้อได้บ่เนาะคือมาดังทั่วไทย <laughs> ที่ว่ากับหมุนเด้อพี่น้องถ้าเลขสามตัวนี้หมุนสามกลับหรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะ หน้าจอยความฝันของเพิ่นมันจะว่าเป็นโตนะคะงวดที่ผ่านมาฝันว่ามีคนเอาช้างมาให้กับควายมาให้ช้างโตใหญ่ควายโตใหญ่เลขออกแปดเก้านะคะเฮาตีเก้าสี่สี่เก้าเลขออกแปดเก้านะคะสำหรับงวดนี้เอาช้างมาหาโตเพิ่นจับได้แค่สองโตอีกสามโตแล่นนี้นะคะ นะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตีได้โตใดนะคะคอมเมนต์แบ่งปันกันเด้อค่ะนุ่นทิยาอาจจะตีบ่ถือหรือน้าจอยอาจจะตีบ่แม่นนะคะ งวดนั่นเนาะงวดที่ว่าฝันว่าคนผูกข้อตายน้ำเหลืองไหลอาบเจ้าเนาะคันมันตีถือสามโตเลยเนาะผู้ชายผูกข้อตายมันออกสี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่เนาะ
ค่ะ แม่น แม่นแม่น แม่นค่ะ
แต่ว่างวดนี้ตีได้ซ้ำนี่มันบ่
ตีได้ส่ำนี้ค่ะ
แม่กงมาตีซอยกันมานี่เพิ่นมาสร้างมาหาโต จับได้สองตัวผูกไว้หาอันสามตัวหนึ่งแล่นหนี อืมได้สองตัวแม่กงว่าเก้าสองอ่ะแล้ว
สองสองเก้าแล้ว
สร้างตัวใหญ่แมันบ่
แม่นค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆหมดซุตัวเลยห้าตัว
งวดนี้ก็สิมีเก้าคือเก้านี่เนาะเพราะบางงวดมันหันจะฝันเห็นช้างมันก็มีเก้าเนาะ
แม่นค่ะ
แปดเก้าเนาะงวดมันหัน วันนี้ฝันเห็นช้างความคิดเจ้าเจ้าลามไว้หน้าบ่
แม่นลามไปหน้าเลยพอมันจังสิมีต้นกล้วยให้มันกินว่าซั่น
อืมฝันดีให้เนาะ
อันสร้างสร้างสองตัวนั้นถือเสียกมามันก็ย่างมานำง่ายง่าย
อ้าวแบบง่ายๆบ่ได้
บ่บ่ได้ลากบ่ได้บ่ได้ตีหยังมันเลยมันย่างมานำหลังเองเลย
บ่ได้ ผูกไว้โอ้ยน่าจอยสิสิได้เงินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้าวกระวังบา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของนางจ่อยนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นางจ่อย ฝัน เอาช้าง ห้าโต วิ่งหนีสามโตจับได้สองโตนะครับ งวดวันที่สิบหก กรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ ปกติเก้าสองห้านะครับ ตัดมาเป็นสองตัวก็เก้าสองเก้าห้าสองห้านะครับ เพื่อเน้นให้เก้าห้านะครับ ไปครับเบอร์ลังนะครับ เป็นแนวทางซื้อแต่กินแบ่งของรัฐบาลก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมไทยคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ